สวัสดีครับผมชงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ นี่ ตะกี้ไปซื้อนมวัวแดงนะครับผมนะ พอดีสวนทางกันกับทีมงานจรวดเจ๊ทำปีพอดีนะครับผมนะ ไปซื้อนมวัวแดงมาให้เด็กๆนะครับ นี่เขาลุยงานกันเรียบร้อยแล้ว ถึงกับเกแบบ แกะแบบนะครับทับหลัง เทวาเทไว้เมื่อวานนะครับผมนะออก ไม่รู้มียูทูบเบอร์ช่องไหนครับผมมาแอบลอยใต้อยู่ครับ นี่ครับ ก็จะแอบลอยใต้อยู่นะครับผมนะ ต้องจัดการแบบไหนดีครับ เอฟ ซี มาแต่แอบลอยใต้ครับผม เตะตำลังไว้ตั้งแต่เมื่อวันคืนนะครับผมนะ อ่าก็แกออกแล้วก็ก่อต่อนะครับผมนะ ส่วนที่เทเมื่อวานก็เก็บไว้ก่อนครับผม ปูนมันเซ็ตตัวนะ นี่เลือกกันลุยแก นี่ครับส่วนก่อก็ก่อกันไป ส่วนแกแบบก็แกแบบนะครับ ส่วนลำเลียง ขนส่งอิฐบล็อก อิฐมวลเบานะครับไม่ใช่อิฐบล็อก วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง คือเมื่อวานนะครับนั่งคุยกับช่างด้วนนะครับแต่ว่าทำเต็มแกว่าประมาณเดือนนะครับเสร็จครับผม ประมาณเดือน แต่คือมันงานปูนนะครับงานปูนบางทีเราก็ต้อง รอเวลาใช้เวลานะครับผมนะ เพราะอันนี้มันเป็นงานชิ้นเล็กนะครับซึ่งเราจะไปต่อตัวงานอื่นมันก็ไม่ได้ มันก็เลยต้องรอ ถ้าเป็นงานแบบใหญ่ๆงานมีหลากหลายก็คือพอได้ยกคนนั้นเออวันนี้เทปูนตรงนี้เสร็จอ่าก็จะเออพรุ่งนี้อ่าไป ไปต่อส่วนอื่นได้ครับผมแต่นี่คือต้องรอไงครับผมบอกมันเป็นงานหน้าเดียว ธรรมดานะครับแต่ว่าช่างก่อสร้างก็น่าจะเข้าใจนะครับ อะไรอีกอะดีๆเพิ่งกินกับลูกตะกี้เนี่ย อ่านี่ครับเป็นไงสิ แบบโชว์อยู่เลยครับ นี่ให้ดูกันเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ในอันนี้ไม่ได้อยู่ในหัวนะครับ ตั้งอยู่หน้า หน้างานเลยครับ นี่นะครับพนักงานผู้หญิงก็ ก็ได้หมดนะครับผมเนาะ ตะกี้อาหารเด็กๆเสร็จสับไปเรียบร้อยแล้ว ต้องขึ้นยืนบนโต๊ะครับผม เกี่ยวก็คม โอ้นี่เต็มผนังเลยครับ เป็นได้หมดทุกคนนะครับผมนะทดแทนกันได้หมด เลือกแค่บางคนนะครับที่ว่าเอออ่านแบบนะครับ ก็บางทีน้องๆบางคนก็ยังอ่านแบบมือไม่ออกนะครับผมเนาะ อ่านก็จะเป็นหน้าที่ของช่าง ใหญ่กับผมช่างด้วน แต่สำหรับ เป็นพวกกอพวกจ้าบพวกนี้ ตกแต่งกันได้หมดครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับประตูกว้างขวางอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมเนาะ ดีดีเดินสำรวจเหลือเกินดีดีดูดู เพิ่งกินไปตะกี้ นี่ ประตูนะครับหน้าต่าง เดี๋ยวน้องวนไปที่ลูกเดี๋ยวลูกก็ร้องดูดนมอีกฮะ เอาครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส งานคงไม่สะดุดเกี่ยวกับฝนแน่นอนดีดีไปเร็วดีดีไม่เอานะอย่ามามั่วตรงนี้นะ นี่นี่เห็นไหมของกินอย่านะไปเร็ว มาเร็วดีดีมา ไปหน้าบ้านไปไป เอาครับเดี๋ยวพาดีดีไปหน้าบ้านก่อนครับ เดี๋ยวลอยของกินฉัน แต่ดีดีไม่เอาแล้วครับมาดีดีมา แน่แน่รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ไปไปไป มาเร็วมา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาตัวเด็กๆเป็นไงกันบ้าง ปุ๋ย เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม